ผมเน็ก
มีน
เน็ก
มีนมีนมีน
เน็ก เรามาพร้อมยัง
อ๋อ
เรามาพร้อมเมนูไก่อบ
เฟียง
อบฟางครับผมตอนนี้เป็นไก่ที่อยู่ในฐานบั้งไฟเรียบร้อยแล้ว และต่อไปก็จะเป็นการวางครอบถังปี๊บลงไปในไก่ ผู้หญิงอกไก่ครับทุกคน หลังจากมีนงมปี๊บเรียบร้อยแล้วเธอก็ตีคิ้วข้างซ้าย ข้างขวาสลับกันและโยนเฟียงขึ้นแล้วก็ยืนขึ้นด้วยท่าสวยๆเดินไปเดินห่อเฟืองห่อเฟืองเพื่อมาวางยายจนเต็มปี๊บ และตอนนี้เขาพร้อมแล้วครับสำหรับผู้วางเพลิง จุด จุด
ห้าหกเจ็ด แปด
ตึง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  ไม่ครับพี่น้องไม่ครับไม่ครับพี่น้องไม่ครับ
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่ครับพี่น้องไม่ครับไม่ไม่ อันนี้น้องบอลนะครับน้องบอลก็ยังโสดอยู่พี่เซนบัตรของพี่เซนผู้ชายบัตรเนี่ยอะไรเธอทำอะไรในโทรศัพท์